แคปทันบ่น้อพ่อแม่พี่น้อง มั่นใจคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ กดติดตามให้นำแน่ ขอฝากช่องแน่ บ่ตกดอกงวดนี้ แน่มั่นใจอยู่ครับ ของยาเนี่ยตัดเลขผิดขอโทษหลายๆ FC งวดนี้ค่อนข้างมั่นใจ ไปกลับมาก็กดติดตามมาเด้อครับเด้อ คนติดตามยังบ่ทันมีอยู่ครับช่องน้อยๆ ยังมีคนติดตามอยู่ กำลังเฮ็ดช่องใหม่ แดดก็ฮ้อนฮ้อน คือสิแคปทันเบิดทุกคนเนาะครับเนาะ ก็บ่มีหยังเว้าหลายก็ ฝากให้ FC แฟนช่องทางเซียนหนองคาย ให้มีโชคมีลาภ ให้ถูก3ตัว2ตัว มันๆปังๆเด้อครับ สุดท้ายนี้ก็ขอ ให้โชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอบคุณครับ